เป็นรถถัง
ถังยิงไหม
เดี๋ยวเราประจำที่ก่อน
AI มาเพิ่มแล้วครับ ตอนนี้ กำลังเสริมมันมาแล้ว
โอ้ยรถถัง
ใครมี RPG นะ
AS ยิงทะลุไหม รถถังอยู่ทิศอะไร
AS ยิงได้
นอกจากรถถังแล้วมีอยู่ตรงไหน
ทิศ260
260
ยิงเลยไหม
ใครมาสร้างบังเกอร์
ยิงเข้าเหรอ AS เนี่ย
เข้า
ทีมหนึ่งครับหันไปที่ทิศ160จะอยู่แถวข้างๆกำแพงครับมันจะวิ่งอยู่แถวนั้นครับเต็มเลยครับ
โอเคครับ160
เห็นไหมครับกำแพงครับวิ่งผ่านเลยครับ
ยิงได้เลยยิงได้เลย
อยู่ที่ไหนบ้าง
ต้นอยู่ในบังเกอร์ต้นบังเกอร์สร้างไว้ให้
โอ้โห
เห็นรถกระบะนั่น AI ใช่ไหม
160มี
รถถัง
เกาะรถหุ้มเกาะครับ160
มีชวนแล้วครับ
รถสายพานหุ้มเกาะอยู่ทิศ160ระยะ600ครับ
ซอมบี้
ผมไม่มีปืนต่อต้านรถถังนะตอนนี้ผมมีแต่ปืนกลหนัก
ผมยิงไปเกือบ10 นัดแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่า AI มันมาทางไหน
มันติดต้นไม้อะ
ยิงในบังเกอร์ไม่ได้มันติดกระสอบทรายเซ็ง
ยิง
สร้างบังเกอร์ต่อไหม
ต่อต้านรถถังว่ะ
สร้างบังเกอร์เยื้องไปทางขวาให้หน่อยครับผม จะออกไปเรื่อย
ๆรับทราบ
ที่คนในรถถังออกมาแล้ว
พังแล้วเหรอ รถถังพังหรือยัง
มันจะพังแล้วนะ หยุดนิ่งแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
มองไม่เห็นเลย
โอเคคนรถถังลงมาแล้วนะ
รถบรรทุกระเบิดครับ
สติป บน
หอตกครับ
นะครับ มีหน่วย อื่น
สกอร์เปียนคิงครับ
ที่
ไม่ไหวครับ
เข้ามาได้หรือเปล่าครับ มา
ยังไม่เห็นชัดครับผม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อยาก ทราบ ว่า
สกอร์เปียนคิงครับพิมพ์เอาครับ
ข้าศึก240นะครับวิ่งไปทางนี้ พยายามหาจุดที่ ป่าไม่บังหน่อย ขอเปลี่ยนจุดหน่อย
พี่โบผมอยู่จุดที่ผม mark ไว้นะ sniper 01
โอเค
ตรงมันแท้
รถหุ้มเกาะเคลื่อนที่แล้วนะครับ เกาะเคลื่อนที่แล้ว
รถหุ้มเกาะยังไม่พังครับมีคนลงมาครับ
มันคลายคนเฉย
ระยะจากรถหุ้มเกาะนี่เท่าไหร่
300
ระเบิดควันแล้วครับ
อะไรเนี่ย under control
เจอ supply depot อะไร
supply depot เคลียร์แล้วครับ
อ๋อ รถถังรู้สึกว่าปืนเราจะยิงไม่เข้าเลยนะฮะ
ยิงไม่เข้ายังก็ไม่เข้า
เราต้องมีจรวด
เหมือนควันมันจะขึ้นนั่นน่ะ
ระเบิดควันตรงนั้นน่ะ
บาบารถควันขึ้น
ไม่ควันที่หน้ารถดำ
เดี๋ยวผมจะยัดเข้าไปเลยนะ
ระเบิดควันระเบิดควัน
ไม่ใช่รถควันขึ้นแล้วจะระเบิดแล้ว
ไม้ดำๆ
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
รถระเบิดเนี่ยตอนนี้ขึ้นเนี้ยรถระเบิด
มีรถอะไรใช้ได้ไหมวะเนี่ย
มันยิงกลับมาโอ๊ย
ผมเห็นป้อมปืนอะ มีป้อมปืนนะมีป้อมปืน
เอระวัง
มีป้อมมีป้อม
เพื่อนเรา
ยังไม่เห็นป้อมนะ
ป้อมอยู่ในพุ่มไม้ครับ
เพื่อนเราอยู่ทางด้านที่ตะวันตกเฉียงเหนืออย่ายิง340นี่คือเพื่อนเรา
ทีนี้หายกล้องส่องไม่ถึง
ย้าย cover ครับผมสร้างเป็นระนาบไปเลยบังเกอร์
ใครพก RPG มาบ้าง
ขอเข้าไปใกล้ได้ไหม
ได้
ใครจะเอา rear stand ไหม
rear stand ไม่แนะนำ
วิ่งออกมาจากป้อมคนหนึ่ง
เฮ้ย AI ทางขวา ทางขวาของป้ามาแล้ว
ทิศไหน
ทางขวาของป่าบังเกอร์
บังเกอร์ทีม2ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางขวาของแนวบังเกอร์ใช่ไหม
บังเกอร์
ข้างหลังเลยครับข้างหลังบังเกอร์เลยครับผม
ระวังระวัง
ขอทิศด้วยครับขอทิศด้วยครับ
ทีม2ครับทีม2
300 320 330
ตั้งบังเกอร์ได้ไหม
AI KB ไปแล้วนะ
ทีมหนึ่ง
โอเคครับ
ได้ไหม
tactical ล้อพัง
ระวังด้วยครับมันเริ่มมาตุ๋ยแล้ว
กระสุนผมใกล้จะหมดแล้วอ่ะผมพกมาแค่ไม้ไม่ได้พกกระสุนมา
มีอยู่ข้างหลังตัวนึงครับ
โอ้โอ้โอ้โอเคไม่ใช่ครับ
ข้างหลัง factory นะ
โอเคฐานใน factory หมดเลย
มีอยู่ด้านผมตัวนึงข้างหลัง
ย่องๆขึ้นมานี่ใคร
นอนดิ้นอยู่ตัวนึง
ยิงขาไม่หมดพี่
เอาให้ภารกิจสำเร็จแล้วกันเดี๋ยวผมไปนอนแล้วง่วงแล้ว
คอม AI อ่ะ
ไปนอนแล้วนะ
โอเคโอเคโชค
ที่ฐานมีตัวหนึ่งที่ฐานมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
วิ่งอยู่
ทิศไหน
ที่ว่าของเรามันให้ทำอะไรมันไม่ใช่แค่เคลียร์แน่นอนนะ
ต้องเข้าไปยึดดูในตึกอ่ะน่าจะมีอะไรอยู่
มีไอ้ rifleman อยู่ข้างในครับอยู่ตรงป้อมเลยฮะขึ้นป้อมแล้ว
ตัวไหนมันไม่ถือปืนเนี่ยคุณยิงเผื่อแม่งเป็นภารกิจให้มายึดอีก
โอเคเห็นแล้วอยู่ตรงป้อมตัวหนึ่ง
ทำไมยิงมันทะลุตัวพี่
ตายแล้ว
ทะลุไปโดนดินอะผมยิงอะ
พี่ยิงตายแล้ว
เฮ้ยโดนกระสอบทรายเปล่า
ไม่ทะลุไปโดนดินอีกฝั่งเลย ควันไปขึ้นอีกฝั่งเลย
เอาบังเกอร์เพิ่มเลยไหม
พอก่อน เช็ครอบๆครับเช็ครอบๆก่อน
ให้ผมเข้าไปเคลียร์ข้างใน
ต้องชาร์จ
เดี๋ยวผมชาร์จเองเดี๋ยวผมโกงให้
ลองเข้าไปชาร์จหน่อยว่าทีมพวกอาบาโวอัลฟาไปไหน
ทีมเขาไม่ได้บุกตรงนี้
คนละจุดครับ
ไม่มาทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวใครมีปืนกลบ้างครับขอยืมหน่อย
ผมครับกลหนัก
ให้ปืนกลชาร์จสองคนพอนะ ขอสองคนนะหน้าหลัง
M60 พี่เอาปะล่ะ
อยู่คนละฝั่ง
ไปแล้ว
เฮ้ยซันช่วยเอากระเป๋าเฮ้ยช่วยเอาปืนใส่กระเป๋าได้ป่ะเดี๋ยวบังกระเป๋า
ปืนนี่เลยเหรอครับ
ปืนนี่แหละมีปืนเยอะไหม
โอ้
ใน vision goggle นี่ใช้ได้ไหมเอ่ย
ใช้ได้
AI drop
AI บิลิเป็นอะไรตาย AI G B G B อะไรนั่น
ตายตั้งนานแล้ว
อ๋อ
หันไปดูทางขวาของบังเกอร์ที่หน้าสุดอะแล้วมันมีตัวหนึ่งมา
ทำไม
ผมย้ายมาอยู่ที่แล้วไงผมลงจากลบทีม2มาผมก็ย้ายไปที่เลย
โอเค
เอากระสุน
ครับ
เคลียร์
Intelligent Central
ทำไมมันตายยากจัง
มันดูอะไร under of control
ก็คืออยู่ในควบคุมของเราแล้วครับเคลียร์แล้วอย่างนั้น
แต่ยังแดงอยู่ฮะยังแดงอยู่
ต้องเข้าไปดูครับ
อาจจะมีหลงเหลือ
พร้อมยังครับ
เป็นเพราะว่ายานพาหนะ
เสียงปืนเมื่อกี้นี้
ประตูข้างหน้าเปิดอ๋อทีมเราตกใจเลย
โอเคโอเค
เขียวแล้วเนี่ยเขียวแล้ว
โอเคเย่
3
เขียวแล้ว
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยวเฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยยินเสียงฮอแล้ว
อัดวิดีโอพอดีเลย
ถ้าผมเข้าได้นี่ผมมีวิธีเข้าแล้วเนี่ย
ฉากจบไปแล้ว
จบแล้วสินะ
อะไรวะแล้วเฮ้ยเดี๋ยว airstrip ป่ะ
ไหน
ใน airfield
เฮ้ย airfield
ลองเปลี่ยนชื่อดิแล้วเข้ามาใหม่อ่ะน่าจะได้นะเพราะตอนนี้ไม่มีเสียงนกแล้ว
เหรอ
ลองดูเฮ้ยอะไรเนี่ย
ล่วง
จบเกมแล้ว
เอาจบเกมแล้ว
มันจบแล้วมันจบแล้ว
เกมแน่ในวันเดียว
นอน
นอน
ต้องถามถึง airfield ช่างผม
ตะกี้เป็นฉากจบเกมเหรอ
โดนบังคับจบโดนตัดจบอะ
เขาออกกันบานเลย
และ airfield ของกูล่ะ
airfield ล่ะ
airfield กูล่ะ
เข้าใจไหมอะมันโดนตัดจบ
airfield
เหมือนมองเอง
เออไม่ได้ตี airfield เหมือนเนี่ยเหมือนแบบดูการ์ตูนอยู่ๆแล้วโดน LC กลางเรื่อง
นี่ไงเหนือเมฆ
อารมณ์เดียวกัน
นี่ไง
อารมณ์เหนือเมฆ
เหนือเมฆสอง
อารมณ์เหนือเมฆอยู่